เอามาจากนะครับเว็บไซต์ พี พี ที วี เอช ดี สามสิบหก ดอท คอม นะฮะเว็บไซต์นี้ผมเอามักจะเอาบทความต่างๆมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะฮะเพราะว่ามันมีประโยชน์ วันนี้เขาเรียกว่านะเทคนิคจัดสรรเงินใช้จ่าย แล้วก็ออมเงินด้วยกระปุกเงินห้าชีวิตอ่ากระปุกเงินห้าชีวิตคืออะไรนะกระปุกเงินห้าชีวิตคืออะไรเขาบอกว่าเรามารู้จักกระปุกเงินห้าชีวิตกันดีกว่านะครับมีไว้เพื่อหาเงินนะใช้เงินเก็บออมต่อยอดอืมนะมีอะไรบ้างนะครับเขาบอกว่าเรามาทำความรู้จักกระปุกเงินห้าชีวิตเทคนิคในการจัดสรรเงินเพื่อใช้จ่ายแล้วก็เก็บออมนะครับกระปุกแรกเลยนะฮะเรียกว่ากระปุกลมหายใจ <laughs> โอ้โหคืออะไรนะกระปุกลมหายใจคือแหล่งที่เก็บเงินแรกสะสมในการสร้างสภาพคล่องพื้นฐานเพื่อมีเรื่องฉุกเฉินเหตุจำเป็นต้องใช้เงินทันทีทันใดจะได้ใช้กระปุกนี้เป็นที่พึ่งควรแบ่งไว้สัก สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ที่รับมาทุกครั้งอ่านะอันนี้เรียกว่าเป็นกระปุกลมหายใจเป็นกระปุกยามฉุกเฉินนะก็อาจจะไม่ใช่ใส่กระปุกก็ได้นะอาจจะไปเปิดบัญชี เอ ที เอ็ม ไว้สักหนึ่ง หนึ่งเล่มนะธนาคารอะไรก็ได้แล้วก็แยกเก็บไว้นะครับระหว่าง เอ ที เอ็ม นี้กับ Book Bank เล่มนี้ใส่ซองเก็บไว้นะเอ่อเงินเดือนเข้ามาเงินเดือน สองหมื่น อ่ะตัดไปเลย สองพัน นะเข้ากระปุกนี้ไปเลยเข้าบัญชีนี้ไปเลยแล้วเขียน หน้าปกเลยว่าอันนี้เป็นกระปุกลมหายใจคือเอาไว้ใช้ยามฉุกเฉินนะครับเงินเดือนออกมาโอนเข้าไป สองพัน แล้วก็เก็บสมุดบัญชีไว้เก็บ เอ ที เอ็ม เอาไว้นะครับนี่คือกระปุกแรกนะบอกว่าจนกว่าจะอยู่ในระดับที่เห็นว่าเหมาะสมไม่น้อยเกินไปจนมากพอก็ค่อยนำเงินไปต่อยอดคือกระปุกเนี้ยคุณไม่ต้องเก็บเยอะนะไม่ใช่ว่าเก็บไปจนมีเป็นล้านหลายล้านไม่ใช่ขนาดนั้นกระปุกเนี้ยคุณเก็บไว้สัก สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้คุณนะเช่นเงินเดือน สามหมื่น ก็เก็บเดือน สามพัน ปีนึงก็สามเท่าไหร่ละ สามพัน ปีนึงก็ สามหมื่นหกพัน นะห้าปีก็ล่อไปแสนห้า สองแสน กระปุกเนี้ยเก็บไว้แค่สักแสนเดียวก็พออ่านะในความคิดเห็นผมนะเพราะว่ามันเอาไว้เอาไว้ฉุกเฉินเนี่ยนะเช่นรถเสียแอร์เสียนะ อุบัติเหตุอะไรก็ว่าไปนะคือเป็นไว้ยามฉุกเฉินอันนี้ไม่ต้องไม่ต้องใช้ไม่ต้องเก็บไว้เยอะนะเอาไว้สักแสนสองแสนก็พอนะต่อมานะครับกระปุกที่สองนะเขาเรียกว่ากระปุกย้อนอดีตอ่านะครับกระปุกที่สองคือกระปุกย้อนอดีตคืออะไรนะกระปุกที่สองคือคุณต้องจัดสรรเงินไว้เพื่อชำระหนี้สินที่สร้างไว้เมื่อในอดีตและยังมีหนี้สินคงค้างอยู่นะเช่นค่าผ่อนบ้านค่าผ่อนรถค่าใช้จ่ายบัตรเครดิตสินเชื่อต่างๆนะและคุณต้องห้ามก่อหนี้สินเพิ่มเติมโดยไม่จำเป็นนะจนมีหนี้สินมากล้นพ้นตัวอาจจะจัดสรรเงินส่วนนี้นะกระปุกที่สองเนี่ยนะที่เรียกว่ากระปุกย้อนอดีตเนี่ยจัดสรรไว้ประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ที่เรามีนะอันเนี้ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ผมว่ามันมันโอเวอร์ไปมัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ผ่อนบ้านผ่อนรถคุณทำได้เหรอคือผมถึงบอกไงว่าไอ้ทฤษฎีต่างๆที่ผมมาอ่านให้ฟังบางครั้งอ่ะเอาพูดตรงๆตามสไตล์ผมมาแม่งเลอะเทอะ <laughs> นะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทำได้เหรอเงินเดือน ห้าหมื่น ทั้งผ่อนบ้านทั้งผ่อนรถทั้งบัตรเครดิตนะมีหนี้ห้ามเกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ เอาคุณเงินเดือน ห้าหมื่น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ ห้าหมื่น เท่าไหร่ครับ หมื่นห้าพัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ ห้าหมื่น คือ หมื่นห้าพัน ผ่อนรถมันก็เกือบหมื่นแล้ว <laughs> แล้วจะไปผ่อนบ้านแค่ประมาณ เจ็ดแปดพัน เนี่ยนะ เจ็ดแปดพัน นี่บ้านบ้านที่ผ่อนได้ที่ราคาล้านนิดๆเหรอมีเหรอบ้านราคาล้านนิดๆที่จะซื้อได้ไม่มีหรอก เพราะฉะนั้นเนี่ยกระปุกที่สองเนี่ยคือบอกว่าต้องเก็บจัดสรรเอาไว้ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้เอาไว้ผ่อนหนี้ห้ามเกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โหในแง่ความจริงมันเป็นไปไม่ได้นะ คนเงินเดือน สามหมื่น คุณห้ามผ่อนคุณห้ามมีภาระหนี้เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ สามหมื่น คือ เก้าพัน จริงเหรอ <laughs> เป็นไปได้ค่อนข้างยากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยภาระหนี้เนี่ยผมบอกเลยคุณขยับไปเลย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะมันมัน make sense กว่านะถ้าเงินเดือน ห้าหมื่น ผ่อนมีภาระหนี้ต่อเดือนสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สองหมื่น อันนี้พอสูสีนะ สองหมื่น ก็อาจจะผ่อนคอนโดได้ประมาณ สองล้านกว่านะเออผ่อนคอนโดประมาณหมื่นกว่าบาทนะเหลือผ่อนรถอีกประมาณ เจ็ดแปดพัน ถ้าต้องถ้าต้องผ่อนทั้งบ้านทั้งคอนโดนะทั้งไม่ใช่ทั้งคอนโดทั้งรถนะคุณมีบัตรอื่นไม่ได้แล้วนะเนี่ยคุณมีหนี้อื่นอีกไม่ได้แล้วนะถ้าเกิดคุณมีภาระห้ามมีภาระหนี้เกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้แต่ผมว่ามันเป็นอะไรที่มันยืดหยุ่น สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พอเป็นไปได้หน่อย นะหรือไม่ถ้าเกิดมีภาระหนี้ห้ามเกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องมีบ้านหรอกครับ <laughs> มีบ้านไม่ได้นะครับแต่เอาเป็นว่าเป็นทฤษฎีนะครับเป็นทฤษฎีผมก็เล่าให้ฟังตามทฤษฎีเขาละกันนะทฤษฎีก็คือบอกว่าภาระหนี้คุณห้ามมีเกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้นี่คือกระปุกที่สองกระปุกที่สองเรียกว่ากระปุกย้อนอดีตส่วนกระปุกที่สามคือกระปุกปัจจุบันนะก็คือคุณต้องแบ่งไว้เพื่อดำรงชีวิตของคุณเนี่ยนะฮะแล้วก็ครอบครัวคุณเนี่ยเช่นค่าข้าวนะค่าของใช้ไม้สอยเครื่องแต่งกายค่าน้ำค่าไฟค่าเดินทางค่าอุปการะครอบครัวอันนี้ควรจัดสรรไว้ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้นะเอออันนี้ยังโอเคนะเงินเดือนสัก ห้าหมื่น มีกินใช้สักเดือนละประมาณเท่าไหร่สัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเดือนละ สองหมื่น เอออันนี้โอเคนะมันผมว่ามันเป็น make sense ที่สุดคือกินใช้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มีหนี้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะมาแบ่งกันเอาไปเก็บสักสิบอีกสิบก็ก็อะไรก็ว่าไปนะแต่ว่ากระปุกปัจจุบันเนี่ยคือกระปุกที่สามเนี่ยควรจะมีไว้ประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้นะที่คุณต้องกักเงินเอาไว้นะครับกระปุกที่สี่เรียกว่ากระปุกอนาคตนะ คือเงินเก็บออมนะเพื่อชีวิตอันใกล้ที่จะมาถึงนะเช่นเงินทุนเตรียมแต่งงานเตรียมมีบุตร <laughs> นะเงินทุนการศึกษาบุตรเงินทุนเกษียณตัวเองนะเงินส่วนนี้ควรจัดสรรประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้นะครับ เพื่อสร้างวินัยในการเก็บออมแบบต่อเนื่องแล้วนำไปต่อยอดสร้างผลตอบแทนให้เพิ่มพูนมากขึ้น อันนี้คือเงินเก็บนั่นแหละเก็บเพื่อเก็บเพื่ออะไรก็ตามที่คุณต้องตั้งเป้าไว้ว่าคุณจะเก็บเพื่ออะไร อันนี้ควรจะมีเงินเก็บ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายนะเขาเรียกว่ากระปุกสานฝัน อันนี้เป็นแหล่งเงินที่มีความพิเศษที่มีความเป็นอิสระของแต่ละคนนะครับเช่น เก็บไว้สร้างธุรกิจเพิ่มเติมหาช่องทางรายได้ใหม่ๆหรืออาจใช้เป็นเงินทุนให้รางวัลชีวิตตัวเองอย่างเช่นไปท่องเที่ยวไปพักผ่อนหรือซื้อของขวัญชิ้นใหญ่ๆนะอันนี้ก็โอเคนะเห็นด้วย อันนี้อาจจะแบ่งเก็บไว้สัก สิบเปอร์เซ็นต์ อืมถ้างั้นเนี่ยผมแนะนำว่าอย่างนี้นะคุณก็ คุณควรจะแบ่งรายได้นี้นี่ห้ากระปุกนี่ผมพูดจบแล้วนะแต่นี่คือความคิดเห็นส่วนตัวผมนะ เอ่อคุณควรจะแบ่งรายได้เป็นสักสี่ส่วนนะฮะก็คือผ่อนหนี้ได้ไม่เกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้นะผ่อนหนี้นี่เน้นเน้นว่าคุณไม่ใช่ผ่อนหนี้ภาระหนี้ อันนี้เน้นว่าคุณควรจะสร้างภาระหนี้ด้วยการผ่อนบ้านนะเพราะถือว่ามันเป็นหนี้จริงแต่ว่าคุณก็เท่ากับคุณมี asset ไปในตัวด้วยนะครับอันนี้ก็มันจะเกิดประโยชน์ในระยะยาวเพราะบ้านคุณเมื่อคุณผ่อนผลเป็นทรัพย์สินของคุณอันนี้ก็สร้างหนี้ไปเถอะนะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ไม่เป็นไร อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือนเนี่ยควรจะเป็นกินอยู่นะอันนี้ผมอาจจะมองว่ามันอาจจะเยอะไปหรือเปล่านะเราประหยัดประหยัดหน่อยดีกว่าไหม นะอาจจะสัก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะอ่าเก็บใช้จริงๆเนี่ยแค่สามใช้แบบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ใช้แบบประหยัดประหยัดใช้แบบใช้จริงๆที่จำเป็นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมีภาระหนี้สักสี่สิบใช้สักสามสิบเหลือเจ็ดสิบนะเจ็ดสิบก็อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ก็ห้าเงินเดือน ห้าหมื่น เก็บไว้ สิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือเอาไว้นี่เลยครับให้รางวัลชีวิตกับตัวเองนะฮะ <laughs> นะก็คือ เงินเดือนออกก็ไปอาบอบนวดสักหนึ่งครั้ง <laughs> อย่าให้เกิน ห้าพัน อ่าแต่ถ้าเกิดเดือนนั้นไม่ไปอาบอบนวดก็อ่า ห้าพัน ก็เก็บเอาไว้นะครับเอาไว้ สี่ห้า เดือนก็ได้หลายหมื่นแล้วอ่านะพาครอบครัวไปเที่ยวว่าไปไปกินข้าวไปอะไรก็ว่าไปใน ห้าพัน ต่อเดือนเนี่ยให้รางวัลชีวิตกับตัวเองนะครับ ส่วนอีกอ่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะเท่าไหร่ละ สาม สี่สิบ สามสิบ เป็น เจ็ดสิบ เจ็ดสิบ บวกอีกห้าเป็นอ่าเท่าไหร่ละ เจ็ดสิบ บวกห้า เอ้ย บวกสิบ นะเป็น แปดสิบ นะเหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเก็บนะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ ห้าหมื่น คือเดือนละหมื่นเก็บเลยเก็บเอาไว้แล้วก็มาแบ่งเป็นกองอีกทีว่าจะเก็บเอาไว้ยามฉุกเฉินจะเก็บเอาไว้ลงทุนนั้นก็ไปว่ากันแต่ว่าเราจะเก็บเงินไว้ยามฉุกเฉินเนี่ยอ่าควรจะสักหกเท่าของรายจ่ายประจำเดือนก็น่าจะพอแล้วนะครับนะนี่คือห้ากระปุกที่คุณต้องเก็บเงินนะครับ เอาข้อมูลมาจาก พี พี ที วี เอช ดี สามสิบหก ดอท คอม นะแต่ผมก็มีสูตรของผมต่างหากด้วยนะเพราะว่าบางสูตรเนี่ยมันเป็นไปได้ค่อนข้างยาก <laughs> นะครับก็หลังจากที่เรา ออมเรียบร้อยแล้วนะเก็บออมอย่างเดียวไม่มีทางรวยนะครับคุณต้องเอาเงินที่คุณเก็บออมไปลงทุนด้วยนะครับนะถ้าหาที่ลงไม่ได้นะอยากมี เขาเรียกว่าผลตอบแทนจากการลงทุนสูงๆนะสูงจริงๆผมบอกเลย นะมาร่วมลงทุนกับ Antonio ได้นะฮะมาร่วมทำธุรกิจกับ Antonio ได้นะครับนะก็ติดต่อผมได้ที่ ไลน์ ไอ ดี แอท Antonio นะฮะตัววิ่งด้านล่างนี่นะครับอ่ะขออนุญาตโฆษณานะครับมาลงทุนกับเราได้นะรับรองงอกเงยจริงๆนะไม่ต้องทำอะไรเลยจริงๆเป็น passive income แบบแท้แท้จริงเนี่ยแท้ true แท้ true เราพูดกันแบบนี้ใช่ไหมเป็น passive income แบบแท้ true เออนะลงทุนกับ Antonio เรานะครับ ใครสนใจ แอดไลน์มาได้นะครับ แอท Antonio หรือเบอร์ติดต่อเนี่ยที่วิ่งอยู่ ศูนย์ หก ห้า หก สอง หก สี่ ห้า สี่ ห้า โทรไปเวลาทำการนะครับ เวลานี้ไม่ต้องโทรแล้วน้องก็หลับไปแล้ว นะครับ